บอท บางทีห้องมือใหม่ถ้าไม่มีคนเล่นมันจะไปเจอกับบอทจริงๆครับคุณ Want to Fly อาจจะเจอบอทจริงๆก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคิวนานเกินจะ ให้ไปเจอกับบอท
With such stakes. Oui.
มาไม่ได้เล่นปังโกนานละ เรากลับมาเล่นตัวคลาสสิกของเรา เอาว่ะเรามีบิสเซนแบ็กมิดว่ะเขาจะก้อนหรือเปล่าเกมนี้ คุณเอ็ดดี้เขาจะก้อนหรือเปล่าหรือเขาจะโดน solo queue mid คอยดูกัน
Points away.
โอ้โหไม่
This is about as expensive.
ได้ว่ะ
Okay.
เสียดายไม่ได้ rune
Let's get to the point.
<laughs> ชอบอ่ะชอบความ roleplay อะ
Not have
<laughs> roleplay เป็นแพะเกมเมื่อกี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมไม่ได้สังเกตผมก็งงว่าทำไมแบะแบะทำไมต้องแบะแบะด้วยวะ
Where does this lead?
ตลกดี เดี๋ยว ทำไมช่องแชทติดเชื้อแพะวะ
An excellent choice.
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกคนเล่นตามอบิเกล carry ของเราหมดแล้วเหรอ ทุกคน roleplay เป็นแพะเหรอ เฮ้ยจากกิโลระวังนะเห็นฮีโร่ปะ
Fear not.
เห็น
พ่นไฟเลยพ่นไฟเลย
เวลาไล่ในท็อปเกียร์ละ
โอ้แรกฟอร์ด
อ๋อวางไม่ทัน
Does the elf less the second time? Uh-huh.
กลางคืนแล้ว โอ้ไม่ช่องแชทมีแต่แบะอะไรวะเนี่ย ใจเย็นก่อนทุกคน
To be sure.
เราอยากให้ทุกคนเป็นคนอยู่อย่าเพิ่งติดเชื้อแพ้กัน
At your disposal.
เว้นฟูถ้าลูน่าตายเราจะถือว่าเป็นความผิดเว้นฟูนะ เว้นฟูต้อง save ลูน่าด้วยชีวิตนะ โหโดนอาพีว่ะ โอ้ยป้อมตี เอาแล้วพิซซันแบ็กก็ตายเหรอเนี่ย แล้วพิซซันแบ็กทำไมของแค่เนี้ยพิซซันแบ็กไม่มีของเลย ยังวะ
Yes.
โอ้
Wait.
ไม่ตายง่ายๆหรอก
Okay.
เฮ้ยรอด
ไม่สบาย
An honorable path.
ช่วยเล่นดาวคอยของดี
There's more to this.
เฮ้ย สุดยอดเวนฟูนะทำหน้าที่ได้ดีมาก
I'm at
อันนี้ประมาท
Radiant is we go.
มาวาร์ปซ้อนหน่อย
Mm-hmm. To the task at hand. Yes, yes.
Nice.
Yes. But you get the job done.
หยุดแบะได้แล้วโว้ยอย่างวะเนี่ย ดูคลิปในช่องจนหันเล่นเลยครับขอบคุณคลิปดีๆมีใครจะแบกไหมครับปกติเล่นฮอนสวัสดีคุณชูเชษนะครับ มาหาตี้เล่นใน Discord ลาก่อยได้นะครับผม รูนเฮดข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
A worthy cause.
วิเซนแบ็กรูนเฮด รูน่าก็ได้
Rest assured. At the ready.
โหจีโปรเฟสสุดยอดยอดเลย
ไม่เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยก่อนถอดไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันชนอ่ะชนเชี่ยอะไรเนี่ยมึงชนน้ำพุเหรอ มึงอะไรเนี่ยนี่อะไรนี่ชนได้ด้วยเหรอเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ย กลมๆนี่คืออะไรอ่ะเนี่ยน้ำพุเหรอ
ก่อยตรงนี้มันเป็นหลุม ตรงเนี้ยเป็นเนิน
โอ้โหแมปทำพิษกูแล้ว โอ้โหใบว้าวกู3 อันเลย เฮ้ย กายมา ขอบคุณครับ
We're
Immortality! Roshan in his
Before we get carried away. Something good this time.
เดี๋ยวนะผมไม่ได้เพิ่งโดน
ไปดีเฉย
RP ไปเหรอวะ
แต่เราไปเรื่อย
ไม่ได้เพิ่งโดน RP ไปเหรอ
Is under attack.
ทำไมเราโดน RP บ่อยจังวะ skill นี้มัน cooldown กี่นาทีวะ RP เนี่ย
The enemy attack.
เนี่ย smoke ไปหาลูน่าเนี่ยมันได้ลูน่าเราแล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว carry ตายเพื่อน บวกมันเลย ไอ้เชี่ยข้างคาวเนี่ยสกายไม่อยู่
Okay.
เนี่ยหูคนเดียวเน้นๆคนเดียวเน้นๆ
An honorable path.
มันเดินเร็วจังวะ
เอ้ย
Excellent choice.
nice แบะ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 
Moving. Rest assured. Do I say so? Wait.
โนมานะโนมานะ
Uh-huh.
Faces a terrible test.
Prepare yourself.
The enemy attacks your middle tower.
The danger is this way. Let's get this over.
เมื่อกี้ฮัสก้ามันมีเอจิสอ่ะ เสียใจ
Some sacrifices must be made.
I know. I've never seen this before. No need to take this fancy way. I like where this is going.
Nice แบะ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 เอาป้อมมิสแม็กมิสแม็กมาตีป้อมมิดกัน
Avec aplomb.
The enemy attacks your bottom tower.
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ย save save
โอ้สโมกด้วย ไปเลยไปเลยไปเลย
You be At your disposal. Way
Killing spree!
เฮ้ยอีคิปปะอีคิปปะ Nice Nice Eclipse
Now that I'm all warmed up, is that a challenge?
เฮ้ยเป็นฟื้นฟูเอาอีกที มาหามาหา ระวังระวังระวังเดี๋ยวมันมาห้าเราแตกหมดแก๊ง support
Something good this time.
เดี๋ยวเรามีบิสเซนเรามีบิสเซน เฮ้ยเรามี vision ด้วยเราพอได้ละเราพอได้กลางวันด้วยกลางวันด้วย
Mm-hmm.
เดี๋ยวอยู่ดีๆแม่งบิงมา RP4 อย่าพึ่งนะเอานั่นไง
Point the way. One.
บอกอย่าพึ่งนะเรียบร้อยเปิดนอก vision ไม่เห็นตำแหน่งฮีโร่มันสักตัวเลย ผมโดนแม็กนัทลากเข้ามาโดนใบอ่ะคิดดูแล้วกันเมื่อกี้แม่งเล่นอย่างดีอ่ะแม่งลากผมเข้ามาหาในซ็อกเกอร์แล้วกูโดนใบอ่ะกูตายเลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้
Is that my blood coming out?
โยนไปแล้วครับ throw away เบะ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 
Middle tower is under attack.
Yes. Let's get this done. That is all that off we go.
Your middle tower is under attack.
Back up now.
As the tower stood against the rising tide.
I like where this is going.
The enemy's bottom tower is gone.
What's the time? Never attack. It's worth it go. I'm at work.
เฮ้ยลูน่ากำลังมาลูน่ากำลังมายื้อไว้ยื้อไว้
Inside.
Yes
Your middle tower is under attack. Now you must decide what is next.
Almost there. Forward. Fear not.
ไม่นะลูน่าตาย
Is I will someday repay.
Your middle tower is under attack.
เอาเว้ย
ไม่ต้องห่วงมีเลื่อนให้ กดไปเยอะเหลือเกิน
Quick! At your disposal. Okay, I give them a head start. Mm-hmm.
Blessings upon a loyal warrior.
Moving. An honorable. The possible. Welcome advancement. Yes.
ทันปะตามทันปะ
Something good this time. Yes, yes. Now they did. Rest assured.
เอาว่าลั่น BKB อยู่อ่ะเอ้ยหยุดได้ด้วย จะหยุดก็ไม่บอกไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเบอร์อยู่ จะหยุด BKB ก็บอกล่วงหน้ากันหน่อย โอ้โห โอ้ยอย่างวะเนี่ยกูหลบไม่ทันเลย แล้วไม่สลับมาข้างเราเลยโอ้โห กดพายุไม่ทัน ไม่ได้คิดเลย ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยดูจากไอเทม
Yes. Haste me.
แล้วแต่เอาแล้วแต่เลยซื้อเลยซื้อเลย
There's more to this. Let's get to the point. I'm at I'm under attack.
โอ้ย Disarm เฮียไม่ disarm เลยอะ โอ้แพ้ทางชิบหายเลยกูโดนไอ้เหี้ยไนท์ไล่กดเหี้ยอะไรไม่ได้เลย โอ้โหได้ back ไปเลยครับ
Oui. I'm under attack. The danger.
โอ้ยทำไมเราแพ้ฮัสก้ากับเนสซ็อกเกอร์วะเนี่ย
Middle tower has fallen.
เศร้าเลยว่ะเกมนี้
Your middle barracks are under attack.
ลิซันแบ็กเกมนี้มันไม่เด้งสู้เลย เนสซ็อกเกอร์มันตีแรงมากเลยอ่ะมันเวล25แล้วเนี่ย ที่เราโดนมันไล่แป๊บเดียวตายเลย
Your middle barracks has fallen. How far will they go? Your top tower is under attack.
เฮ้ยเว้นฟูกับเจกิโร่ทำอะไรวะ เจกิโร่ไม่ ulti ด้วย เอ้ามีกิมเมอร์เหรอ
Tower is under attack.
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่
Top barracks are under attack.
โอ้แต่บ้านแตกหมดเลยวะลูน่าแบกไม่ไหวว่ะเกมนี้
Fight exists only in terror. Top barracks has fallen.
That was unpleasant.
แตก2เลนแล้วครับ
A worthy goal.
อุ้ย โอ้โหเกือบทัน
Day.
Blessings upon a loyal warrior.
Yes.
ทุกคนปิงคาถาฟ้าฮัสก้า
Point the way. The danger.
เอ้าตายหมดแล้วเหรอ
Moving. Moment. Power. Pocket money.
ย่า
Like a tough
ไอ้รอดว่ะแค่รอดก็พอแล้ว
Nah.
แบ้แบ้แบ้ กูไม่รู้เรื่องเลยกูรู้แค่แบ้แบ้แบ้
Trouble?
ดีแล้วดีแล้วเราจะได้รีบไปดู OG เนี่ยดาร์ฟพอดีเลยเชี่ยมีเกมนี้มีแมงมุมด้วยโอ้โห
Mm-hmm. Okay.
เชี่ย easy mid ว่า ฮัสก้าบอก easy mid ว่าโอ้โห
Sure.
โอ้ยอมเหรอยอมเหรอบิสเซนแบ็กอ้าวไปยอมเขาอีกไออากีโอ้โหยอมเขาได้ไงเนี่ยคุณเอ็ดดี้ คุณเอ็ดดี้ยอมเขาได้ไงเนี่ย
Yes, yes. At your disposal.
อุ้ย
We are not machines. Don't let it get to you. Don't. But
เอ้ย
Maybe I should use a letter. To be. Yes. Pocket money. Mistakes you've made. Facing me is probably the more honorable.
เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
Your bottom barracks are under attack.
อ๋อ ไปด้วยครับ เฮ้ยใครผลัก
ก้อย
เฮ้ยใครผลัก ใครผลักเรากลับไปหามันน่ะ ผู้ร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เฮ้ยใครผลัก
ไม่คิดว่าก่อนจะหันหน้าไปหามันอ่ะ
ผู้ร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แม่
กูมา
โอ้ยนี่กูแพ้ไนท์ซ็อกเกอร์ carry ได้ไงวะเนี่ย แล้วทำไมช่องแชทกลายเป็นแพ้หมดแล้วเนี่ยกลับมาเป็นคนก่อน ไปเกมนี้เรา ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะแล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ